สวัสดีครับทุกคน นี่คือสำนักสืบลับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเรื่อง คดีลึกลับแห่งฟาร์มปูเกคาวาผ่านไปครึ่งปีหลังจากเกิดเหตุในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 1971 ศาลสูงเมืองโอ๊กแลนด์ได้เปิดการพิจารณาคดีนี้ จำเลยอาเธอร์โทมัสถูกตั้งข้อหาเจตนาทำร้ายถึง 2 ข้อหา ในศาลทนายจำเลยเชื่อว่าอาเธอร์ควรถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 แรงจูงใจในการก่อเหตุของอาเธอร์ ที่ฝ่ายโจทก์กล่าวอ้างในคำฟ้อง ดูห่างไกลจากความเป็นจริงมาก การทำร้ายสองสามีภรรยาครอบครัวครู ไม่ได้เป็นผลดีต่ออาเธอร์เลย น่าจะเป็นนายเดมเลอร์พ่อของจีเน็ตมากกว่า ที่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ เพราะเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์โดยตรง หลังจากสองสามีภรรยาเสียชีวิต และหลังเกิดเหตุ เขาก็มีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่าง ที่ชวนให้น่าสงสัย ข้อที่ 2 ในคืนวันเกิดเหตุ อาเธอร์อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ภรรยาและผู้เช่าบ้านของพวกเขาสามารถเป็นพยานให้ได้ จำเลยจึงพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ จากนั้นทนายจำเลยก็เสนอทฤษฎีที่ 3 ของคดีนี้ นั่นคือ ทฤษฎีโรสเอียเป็นคนร้าย เอียคือผู้ครอบครองอาวุธขนาด.22 อีกคน เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกชายวัย 10 ขวบ1คน เด็กผู้ชายคนนี้ชอบถืออาวุธขนาด.22 วิ่งเล่นไปทั่วฟาร์มในเมืองปูเกคาวา คนในพื้นที่ต่างก็รู้จักเขา ไม่แน่ว่าตอนค่ำของวันที่ 17 มิถุนายน เด็กคนนี้อาจจะไปที่ฟาร์มของครอบครัวครู แล้วมิสซิสครูก็เรียกเขาเข้าไปกินมื้อเย็นด้วยกันในบ้าน ระหว่างนั้นอาจจะเกิดเรื่องที่ทำให้เขาไม่พอใจ เด็กชายจึงใช้อาวุธทำร้ายสองสามีภรรยาครอบครัวครู หลังจากนั้นเขาก็กลับบ้านไปบอกเอีย เอียจึงกลับไปจัดการร่างของสองสามีภรรยาที่ฟาร์มครอบครัวครู เพื่อปกปิดความผิดของลูกชาย แล้วลอดดิกจึงเห็นเธออยู่ที่นั่น หลังจากได้ฟังทฤษฎีลดเอียเจตนาอำพรางคดี จากฝ่ายจำเลย ฝ่ายโจทก์ก็อดหัวเราะไม่ได้ เนื่องจากลอดดิกที่เป็นพยานรู้จักกับโรสเอียอยู่แล้ว เธอจึงไม่ใช่ผู้หญิงลึกลับที่เขาเห็นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ลำดับต่อไปฝ่ายโจทก์ได้แสดงหลักฐานจำนวนหนึ่ง หลักฐานชิ้นแรกคือ สายไฟและเพลาล้อรถที่ใช้ผูกกับร่างของเดวิดคลูล้วนเป็นของที่มาจากฟาร์มครอบครัวโทมัส หลักฐานชิ้นที่ 2 คือ ผลการทดสอบเศษกระสุนที่ค้างอยู่ในศีรษะของเหยื่อ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นเศษกระสุนที่มาจากอาวุธขนาด.22 ของอาเธอร์ จากอาวุธต้องสงสัยทั้งหมด 2 กระบอก หลักฐานชิ้นที่ 3 คือ ปลอกกระสุนของอาวุธขนาด.22 ที่พบในฟาร์มครอบครัวครู ซึ่งก็คือหลักฐานชิ้นที่ 350 จากการตรวจสอบ มันน่าจะหลงเหลือหลังจากการยิงด้วยอาวุธขนาด.22 ของอาเธอร์ จากหลักฐานที่ฝ่ายโจทก์ยกขึ้นมาอ้าง หลักฐานชิ้นที่ 150 มีน้ำหนักมากที่สุด ในวันที่ 2 มีนาคมศาลจึงตัดสินให้อาเธอร์โทมัสมีความผิดในข้อหาเจตนาทำร้ายทั้งสองข้อหาโดยตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตหลังจากอาเธอร์แพ้คดีภรรยาของเขาก็ทนไม่ไหวกับคำกลด่าและการรังควานของชาวบ้านในพื้นที่เพียงไม่นานเธอจึงขอหย่ากับอาเธอร์หลังจากถูกคุมขังอาเธอร์ก็ยังยืนยันว่าตัวเองถูกกล่าวหาและพยายามยื่นอุทธรณ์แต่กลับถูกศาลปฏิเสธคอลัมนิสต์และหนังสือพิมพ์โอ๊กแลนด์สตาร์ที่ชื่อแพทริกบูธเขาเชื่อว่าอาเธอร์เป็นผู้บริสุทธิ์และช่วยรวบรวมทุนให้อาเธอร์สำหรับจ้างทนายชื่อดังหลังจากรวบรวมหลักฐานจากหลายๆทางแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลและในที่สุดก็ได้รับการอนุมัติในวันที่ 26 มีนาคม ปี 1973 ผ่านไป 2 ปีหลังจากการพิจารณาคดีครั้งแรกการพิจารณาคดีครั้งที่ 2 ก็เริ่มต้นขึ้นเพียงแค่เริ่มต้นทนายจำเลยก็ชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่หลายจุดของทฤษฎีการยิงผ่านหน้าต่างบานเกล็ดที่ทางตำรวจกล่าวอ้างทฤษฎีนี้ผู้ร้ายจะต้องใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบบนกำแพงเตี้ยที่อยู่ตรงประตูด้านหลังและใช้เท้าอีกข้างหนึ่งเหยียบบนขอบหน้าต่างเพื่อลงมือเล็งอาวุธอย่างไรก็ตามจากภาพถ่ายที่บันทึกไว้ในที่เกิดเหตุจะเห็นว่าด้านนอกของประตูหลังมีประตูมุ้งลวดอีกบานหนึ่งตอนที่เก็บหลักฐานประตูมุ้งลวดบานนี้เปิดอยู่ซึ่งขวางกำแพงเตี้ยที่อยู่ติดกันไว้พอดีทำให้ไม่สามารถลงมือจากจุดนั้นได้ขณะนั้นทนายจำเลยจึงขอเบิกตัวพยานพยานคนนี้เป็นเพื่อนบ้านของสองสามีภรรยาครอบครัวครูเขาเล่าว่าเช้าวันที่ 22 มิถุนายนขณะที่เขาเดินผ่านบ้านของครอบครัวครูก็เห็นว่าประตูมุ้งลวดตรงหลังบ้านเปิดออกมาด้านนอกเหมือนกับที่เห็นในภาพถ่ายช่วงบ่ายของวันที่ 22 มิถุนายนตำรวจถึงได้รับแจ้งเหตุและไปที่ฟาร์มครอบครัวครูทนายจำเลยกล่าวเสริมว่าถึงแม้ในที่เกิดเหตุจะมีปัจจัยที่สนับสนุนทฤษฎีการยิงจากนอกหน้าต่างบานเกล็ดแต่ก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คืออากาศในคืนเกิดเหตุคืนวันที่ 17 มิถุนายนที่เป็นคืนเกิดเหตุอากาศเย็นชื้นและมีลมแรงภายใต้สภาพอากาศเช่นนี้หน้าต่างบานเกล็ดในห้องครัวของบ้านครอบครัวครูกลับเปิดอยู่นอกจากนี้มิสเตอร์คูยังนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตรงช่องลมพอดีด้วยเรื่องนี้มีความเป็นไปได้มากแค่ไหนกำแพงเตี้ยที่อยู่นอกหน้าต่างบานเกล็ดมีความกว้างเพียง 4 นิ้วระยะห่างจากกำแพงเตี้ยถึงขอบหน้าต่างคือ 33 นิ้วเท้าที่เปียกชื้นประกอบกับทัศนวิสัยที่ต่ำในยามค่ำคืนแค่จะยืนให้นิ่งก็ลำบากมากแล้วและยังต้องย่องเงียบไปให้ถึงตำแหน่งที่ต้องการจากนั้นยังต้องเล็งอาวุธอย่างแม่นยำซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากจากนั้นทนายจำเลยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางการทหารคนหนึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ให้เห็นว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้ผ่านการฝึกฝนไม่มีทางลงมือเช่นนี้ได้แล้วทนายจำเลยก็บรรยายทฤษฎีข้อที่ 4 ของคดีนี้ต่อศาลนั่นก็คือทฤษฎีจีเน็ตจบชีวิตตัวเองทนายจำเลยเชื่อว่าชีวิตครอบครัวของครอบครัวครูอาจจะไม่ได้มีความสุขและสมบูรณ์แบบอย่างที่คนภายนอกเห็นจีเน็ตอดทนกับการทำร้ายร่างกายของสามีมานานแล้วตอนค่ำของวันที่ 17 มิถุนายน ปี 1970 จีเน็ตที่ทนไม่ไหวจึงลงมือทำร้ายสามี จากนั้นก็ให้พ่อมาช่วยจัดการร่างของสามี หลังจากผ่านไปไม่กี่วัน จีเน็ตก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว ความรู้สึกผิดและความสิ้นหวัง ในที่สุดเธอก็เลือกจบชีวิตตัวเองภายในบ้าน เมื่อเดมเลอร์เห็นว่าลูกสาวจบชีวิตตัวเองแล้ว เขาต้องการปกปิดความจริงเรื่องที่ลูกสาวทำร้ายสามีตัวเอง จึงใช้วิธีเดียวกันในการจัดการร่างของลูกสาว เพื่อสร้างสถานการณ์ว่าทั้งสองคนถูกทำร้าย ในวันที่ 19 มิถุนายน ผู้หญิงลึกลับที่ลอดดิกเห็นตรงหน้าบ้านของครอบครัวครูก็คือจีเน็ต เช่นนี้ก็จะอธิบายได้ว่าทำไมลูกสาวของจีเน็ตจึงไม่ถูกทำร้าย ในการพิจารณาคดีครั้งแรก หลักฐานสำคัญที่ทำให้โทมัสถูกตัดสินโทษคือ ปลอกกระสุนของอาวุธขนาด.22 ที่พบอยู่ใกล้กับประตูหลังบ้านของครอบครัวครู หรือก็คือหลักฐานชิ้นที่ 350 ของคดีนี้ จากลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะมาจากอาวุธขนาด.22 ของอาเธอร์ทำให้เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในการพิจารณาคดีครั้งแรก ในประเด็นนี้ทนายจำเลยจึงแปลความว่าหลักฐานชิ้นที่ 350 สามารถพิสูจน์ได้เพียงเรื่องเดียว นั่นก็คือมันเป็นปลอกกระสุนที่หลงเหลือจากการยิงด้วยอาวุธขนาด.22 ของอาเธอร์ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันคืออาวุธที่ใช้ยิงสองสามีภรรยาครอบครัวครู จากนั้นทนายจำเลยได้เบิกตัวผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยา ดร.จิม สปอร์ตชี้ให้เห็นว่าหัวกระสุนที่อยู่ในศีรษะของสองสามีภรรยา หรือก็คือหลักฐานชิ้นที่ 234 และ 289 บนฐานกระสุนทั้งสองชิ้นมีรอยพิมพ์เลข 8 อาวุธขนาด.22 มีรอยพิมพ์เลข 8 ผลิตขึ้นในช่วงปี 1948 ถึง 1963 โดยบริษัท CAC ของโอ๊กแลนด์ หลังจากนั้นก็หยุดผลิตไป อาวุธขนาด.22 รุ่นใหม่ที่ผลิตขึ้นในช่วงหลัง มีข้อแตกต่างจากรุ่นเก่าคือ ฐานกระสุนของรุ่นใหม่จะไม่มีรอยพิมพ์เลข 8 อีกแล้ว พวกเราต่างรู้ว่าเมื่อหัวกระสุนถูกยิงออกไปแล้ว ปลอกกระสุนจะหลุดออกจากลำกล้อง หลักฐานที่พบอยู่ใกล้กับประตูหลังบ้านของครอบครัวครูมีเพียงปลอกกระสุน ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าปลอกกระสุนชิ้นนี้กับหัวกระสุนที่อยู่ในศีรษะของสองสามีภรรยาครอบครัวครูมาจากอาวุธชิ้นเดียวกัน จึงจะสามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานเอาผิดได้ ตอนที่โรงงาน CAC ผลิตอาวุธรุ่นใหม่ ได้เอารอยพิมพ์เลข 8 ออกไปแล้ว และมีการปรับรูปแบบของอาวุธใหม่ด้วย เอกลักษณ์ของอาวุธขนาด.22 ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าก็คือ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ ICI พิมพ์อยู่ ตัวอักษร C บนปลอกกระสุนรุ่นเก่าสูงกว่าตัวอักษร I 1.22 มิลลิเมตร ส่วนตัวอักษร C บนปลอกกระสุนรุ่นใหม่สูงกว่าตัว I 1.57 มิลลิเมตร ดังนั้นเราจะสามารถแยกได้ว่าเป็นปลอกกระสุนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ โดยดูจากช่วงต่างของความสูงของอักษรตัว C DSIR จึงนำหลักฐานไปตรวจสอบซ้ำอีกครั้ง ก็ยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ หลักฐานชิ้นที่ 350 ซึ่งพบอยู่ใกล้กับประตูหลังบ้านของครอบครัวครูเป็นรุ่นใหม่ ส่วนหัวกระสุนที่อยู่ในศีรษะของสองสามีภรรยาเป็นรุ่นเก่า หลักฐานทั้งสองชิ้นมาจากอาวุธคนละกระบอก เมื่อเกิดจุดเปลี่ยนเช่นนี้ในศาลจึงทำให้ผู้คนรู้สึกเกินคาดมาก และคำถามต่อมาก็จะตอบได้ง่ายขึ้น เว้นแต่ฝ่ายโจทก์จะสามารถหาหลักฐานรุ่นพิเศษที่เป็นอาวุธขนาด.22 ซึ่งผลิตโดยโรงงาน ICI ที่สามารถใช้หัวกระสุนรุ่นเก่าคู่กับปลอกกระสุนรุ่นใหม่ได้ ไม่เช่นนั้น การอ้างอิงเรื่องอาวุธรุ่นใหม่และรุ่นเก่าของฝ่ายจำเลย ก็จะถือว่ามีผลให้เชื่อถือได้ จากนั้นจึงต้องตรวจสอบหลักฐานชิ้นที่ 343 ของคดีนี้ นั่นก็คืออาวุธขนาด.22 ที่พบอยู่ในห้องเก็บของของน้องชายอาเธอร์ที่ชื่อปีเตอร์ ซึ่งเป็นอาวุธที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ บนฐานกระสุนมีรอยพิมพ์เลข 8 ดร.สปอตเริ่มทดสอบอาวุธชิ้นนี้ก่อน ผลการทดสอบชี้ให้เห็นว่าอาวุธชิ้นนี้ใช้ปลอกกระสุนรุ่นเก่าคู่กับหัวกระสุนรุ่นเก่า ไม่ได้เป็นอาวุธรุ่นพิเศษ หลังจากนั้น DSIR จึงทดสอบหลักฐานชิ้นนี้ซ้ำอีกครั้ง การทดสอบชี้ให้เห็นว่าอาวุธชิ้นนี้ใช้ปลอกกระสุนรุ่นใหม่คู่กับหัวกระสุนรุ่นเก่า ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษ หลักฐานชิ้นเดียวกัน แต่กลับมีรายงานผลการทดสอบที่แตกต่างกัน ศาลจึงเชิญหน่วยงานภายนอกมาตรวจสอบหลักฐานชิ้นนี้อีกครั้ง ผลการตรวจสอบชี้ให้เห็นว่าหลักฐานชิ้นที่ 343 ใช้ปลอกกระสุนรุ่นใหม่คู่กับหัวกระสุนรุ่นเก่า ซึ่งตรงกับผลการตรวจสอบของฝ่ายโจทก์อาวุธชิ้นนี้จึงเป็นอาวุธรุ่นพิเศษ เมื่อเห็นผลลัพธ์เช่นนี้ ฝ่ายจำเลยก็อ้างว่าหลักฐานถูกสับเปลี่ยน ทั้งสองฝ่ายโต้แย้งกันอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อไม่มีทางเลือกศาลจึงประกาศเลื่อนการพิจารณาคดีอย่างไม่มีกำหนด หลังจากนั้นไม่นานอัยการก็นำอาวุธขนาด.22 แบบครบชุดกล่องหนึ่งที่ผลิตโดย ICI มายื่นต่อศาล ปลอกกระสุนชุดนี้เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด และตัวอักษร C ก็สูงกว่าตัวอักษร I 1.57 มิลลิเมตร ส่วนหัวกระสุนเป็นรุ่นเก่าที่มีรอยพิมพ์เลข 8 เมื่อมีการแสดงหลักฐาน คดีนี้จึงเกิดจุดเปลี่ยนอีกครั้ง หลังจากนั้นศาลจึงประกาศยืนยันคำตัดสินเดิม อย่างไรก็ตาม ทนายจำเลยของอาเธอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขายื่นอุทธรณ์อีกครั้ง แต่เนื่องจากหลักฐานในคดีนี้ชัดเจนมาก ศาลก็ทำได้เพียงยืนยันคำตัดสินเดิม หรือไม่ก็ปฏิเสธคำขออุทธรณ์ แต่คนทั่วไปยังคงวิพากษ์วิจารณ์ และพยายามสืบหาความจริงมาโดยตลอด นักเขียนชาวอังกฤษ ซึ่งอาศัยอยู่ในซิดนีย์ชื่อเดวิดยัลลอปตั้งแต่เริ่มการพิจารณาคดีครั้งที่2เขาก็รู้สึกสนใจคดีนี้ ดังนั้นในปี 1978 เขาจึงเขียนนิยายเล่มหนึ่งชื่อว่า Beyond Reasonable Doubt หนังสือเล่มนี้อ้างอิงเค้าโครงเรื่องจากคดีฟาร์มปูเกคาวาและมียอดขายสูงมากในนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย มีผู้คนรับรู้เหตุการณ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆ และแสดงความไม่พอใจอย่างมากต่อการสืบคดีของตำรวจ มีการเรียกร้องให้มีการพิจารณาคดีนี้ใหม่ ยันหลอบไปหาพยานที่ชื่อลอตติก และให้เขาดูภาพถ่าย 16 ภาพ ให้ลอตติกชี้ตัวว่าใครคือผู้หญิงลึกลับ เพียงแวบแรกลอตติกก็เลือกภาพเบอร์ 11 เขาบอกว่าเหมือนมาก แต่ภายหลังลอตติกก็เลือกภาพเบอร์ 7 อีกภาพ เขาบอกว่าเสื้อผ้าที่สวมอยู่ในภาพเบอร์ 7 เหมือนกับเสื้อผ้าของผู้หญิงคนที่เขาเห็น แต่รูปลักษณ์ไม่เหมือน ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพียงการสืบสวนแบบไม่เป็นทางการ แต่ยันหลอบก็เชื่อว่าเขาเจอตัวคนที่น่าสงสัยมากที่สุดคนหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นเขาจึงนำภาพถ่ายของคนคนนี้ไปปนกับภาพอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องอีก 15 ภาพ แล้วให้ลอตติกเลือก ปรากฏว่าเพียงแค่ครั้งแรกลอตติกก็เลือกตรงกับผู้หญิงคนที่เขาคิดไว้ แต่ยันหลอบไม่ได้เปิดเผยชื่อของผู้หญิงคนนั้น หลังจากคอลัมนิสต์ที่ชื่อคริสเบิร์ดได้อ่าน เขาก็เดาออกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เขาจึงเขียนอธิบายทฤษฎีที่ 5 ของคดีนี้ในบทความของตัวเอง นั่นคือทฤษฎีเดมเลอร์เจตนาทำร้าย 2 ทฤษฎีเดมเลอร์เจตนาทำร้าย 1 ถูกเสนอโดยหัวหน้าชุดสืบสวนฮัตตัน ไม่กี่ปีหลังจากจีเน็ตเสียชีวิต เดมเลอร์ก็แต่งงานใหม่ มีหน่วยงานอิสระตามสืบเรื่องนี้อย่างลับๆ ภรรยาคนที่2ของเดมเลอร์บอกว่า เธอเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ปูเกคาวาหลังปี 1972 ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยมาที่นี่เลย แต่หลังจากการตรวจสอบลึกลงไปจึงพบว่าเธอพูดโกหก มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าก่อนเกิดเหตุ1ปี เธอเคยมาที่ปูเกคาวาเมื่อปี 1969 ในตอนนั้นเมซี่ภรรยาคนแรกของเดมเลอร์ยังมีชีวิตอยู่ เบิร์ตเชื่อว่าเดมเลอร์ทำร้ายลูกสาวและลูกเขยเพราะต้องการสมบัติของพวกเขา ลูกสาวของครอบครัวครูอายุเพียง 18 เดือน ดังนั้นหลังจากสองสามีภรรยาเสียชีวิต เดมเลอร์จึงเป็นผู้รับมรดกโดยตรง ผู้หญิงลึกลับที่ลอตติกเห็นก็คือภรรยาคนที่สองของเดมเลอร์ จากคำวิจารณ์ของสื่อและประชาชนที่นับวันก็จะยิ่งเป็นกระแสมากขึ้นทำให้โรเบิร์ตมาดูนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ให้ความสนใจ ในวันที่ 6 มกราคมปี 1979 เขาประกาศจัดตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบชุดพิเศษ เพื่อพิจารณาคดีนี้ใหม่ 6 ปีหลังจากการพิจารณาคดีครั้งที่ 2 ดร.สปอตผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาของฝ่ายจำเลย ก็กลับมาอีกครั้งด้วยความมั่นใจว่าจะชนะคดี ในศาล ดร.สปอตยืนขึ้นช้าๆและบอกว่าอาวุธรุ่นพิเศษไม่มีอยู่จริง ในการพิจารณาคดีครั้งที่ 2 เคยมีการนำอาวุธขนาด.22 กล่องหนึ่งมาแสดง กระสุนทั้งหมดในนั้นเป็นหัวกระสุนรุ่นเก่าคู่กับปลอกกระสุนรุ่นใหม่ สปอตชี้ให้เห็นว่าตัวอักษร C ที่พิมพ์อยู่ใต้ปลอกกระสุนชุดนี้สูงกว่าตัวอักษร I 1.57 มิลลิเมตรก็จริง แต่นอกจากจุดนี้แล้ว อาวุธชุดนี้ยังมีเอกลักษณ์ใหม่อีกหนึ่งข้อ ภาพบนคือหลักฐานชิ้นที่ 350 ที่เจอตรงประตูหลังบ้านของครอบครัวครู ภาพล่างคือหลักฐานชิ้นที่ 343 ที่บอกว่าเป็นอาวุธรุ่นพิเศษ เมื่อเปรียบเทียบดูจะเห็นว่าบนหลักฐานชิ้นที่ 343 ตัวอักษร I อยู่ห่างจากตัวอักษร C มากกว่า ดังนั้นหลักฐานชิ้นที่ 350 ซึ่งตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงเป็นอาวุธรุ่นใหม่ และไม่ใช่อาวุธที่ใช้ทำร้ายสองสามีภรรยาครอบครัวครู หลังจากตรวจสอบแล้วศาลจึงยอมรับข้อพิสูจน์นี้ ทนายจำเลยเชื่อว่า หัวหน้าชุดสืบสวนฮัตตันและจอห์นสตันผู้ช่วยของเขาร่วมมือกันปลอมแปลงหลักฐานเพื่อใส่ความอาเธอร์ ตอนที่ฮัตตันเสนอทฤษฎีการยิงจากนอกหน้าต่างบานเกล็ดเขาได้ทดสอบด้วยการจำลองเหตุการณ์ เพื่อยืนยันความเป็นไปได้เรื่องนี้ ถ้าเช่นนั้นทำไมฮัตตันถึงไม่ค้นหาปลอกกระสุนตั้งแต่วันที่จำลองเหตุการณ์ แต่ผ่านไป2 สัปดาห์กลับเพิ่งจะออกคำสั่งให้ค้นหา นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนจะไปค้นหาปลอกกระสุนที่บ้านของครอบครัวครู เขาเคยไปค้นหาในวงกว้างมาแล้ว2 ครั้ง และเป็นการค้นหาด้านนอกตัวบ้านด้วย ซึ่งในครั้งนั้นเป็นการหาร่องรอยของสองสามีภรรยาครอบครัวครู แล้วทำไมเขาถึงกลับไปค้นหาเป็นครั้งที่2อีก หลังจากนั้นโอเวนพลิสผู้ที่เป็นคนแจ้งความและภรรยาของเขาถูกเบิกตัวมาเป็นพยาน และเล่าว่าในปีที่เกิดเหตุบ่ายวันหนึ่งในช่วงปลายเดือนตุลาคม ทั้งสองคนออกไปนอกบ้าน ขณะที่เดินอยู่บนถนน จู่ๆก็ได้ยินเสียงอาวุธดังขึ้น2 ครั้ง เสียงนั้นดังมาจากหลังบ้านของครอบครัวครู เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุมาแล้ว พวกเขาเลยรู้สึกตกใจมากกับเสียงอาวุธ จึงเดินเข้าไปเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น และได้เห็นหัวหน้าชุดสืบสวนฮัตตันและจอห์นสตันทดลองยิงอาวุธ2 นัด อยู่ตรงบ้านของครอบครัวครู ในศาลทนายจำเลยยังคงหาหลักฐานและพยานจำนวนมากมาพิสูจน์ว่า หัวหน้าชุดสืบสวนฮัตตันและจอห์นสตันผู้ช่วยของเขาปลอมแปลงหลักฐาน มีการย้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่อยู่หลายสิบรอบ ขั้นตอนต่างๆก็ซับซ้อนมาก ในที่สุดศาลก็ตัดสินว่า หัวหน้าชุดสืบสวนฮัตตันและผู้ช่วยจอห์นสตันต้องสงสัยในการปลอมแปลงหลักฐาน คณะกรรมการการตรวจสอบชุดพิเศษตัดสินว่า หลักฐานชิ้นที่ 350 เพลาล้อรถและสายไฟ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญ 3 ชิ้น ที่บ่งชี้ว่าอาเธอร์เจตนาทำร้ายผู้อื่น ล้วนถือว่าเป็นโมฆะช่วงปลายปี 1979 โรเบิร์ต มัลดูน นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ในสมัยนั้น ประกาศคำตัดสินของคณะกรรมการตรวจสอบชุดพิเศษว่าอาเธอร์ไม่มีความผิด ถ้าเช่นนั้นก็จะมีคำถามตามมาว่า แล้วใครล่ะที่เป็นคนทำร้ายสองสามีภรรยาครอบครัวครูเล่าความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ